ผมไม่ได้ดุ เศรษฐาแจงนาทีชี้นิ้วให้ตำรวจลงจากรถ จากกรณีนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ทำภารกิจลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยในช่วงหนึ่งของการทำภารกิจลงพื้นที่บริเวณสันเขื่อนนั่นเอง ได้มีชาวเน็ตต่างแชร์คลิปบรรยากาศในวันดังกล่าว ผ่านทาง Twitter โดยระบุข้อความว่า นายกเศรษฐาดุตำรวจ ลงมาจากรถให้มาทำหน้าที่ ตอนเดินตรวจเขื่อนที่เชียงใหม่โดยในคลิปดังกล่าวนั้น เผยให้เห็นภาพขณะที่นายเศรษฐาได้หยุดเดิน ขณะเดินผ่านรถตำรวจ แล้วหันไปชี้นิ้ว และพูดคุยกับตำรวจที่อยู่บนรถ ก่อนที่ตำรวจคนดังกล่าวจะลงมาจากรถลงมา อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนั้น ทางนายเศรษฐา ทวีสิน ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า ไม่ได้ดุครับ เพียงแต่บอกว่าให้ดับเครื่องรถยนต์ครับ